ค่ะเมื่อกี้เราก็เข้าไปข้างในครัวกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงเมนูหลักก็คือปิ้งย่างของเรา ใช่ แต่ว่าก่อนที่เราจะปิ้งย่างกันได้เราก็มาพูดถึงกระทะกันหน่อยดีกว่าค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมต้องมีกรรไกรต้องมีที่คีบ เดี๋ยวเราให้คุณวิเชียรอธิบายหน่อยดีกว่าค่ะ
จ้าด้วยความยินดีฝ้าย ที่เห็นนี้อยู่เนี่ยเราเรียกว่าระบบเตาย่างอนามัย นะคะ เตาย่างอนามัยประกอบไปด้วยเตาที่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ มีคุณสมบัติทำให้สามารถเร่งไฟได้เบาไฟได้
อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาทานอาหารที่คิมจูเนี่ยสามารถ ค่อยๆทานนะครับไม่ต้องรีบทาน นะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยจะไม่สัมผัสกับเปลวไฟเพราะว่าไม่มีเปลวไฟ
อืม
นะครับ สองก็คือพอเนื้อไม่สัมผัสเปลวไฟเนี่ยโอกาสที่จะเป็น โรคร้ายต่างๆเนี่ยหรือว่าทานเนื้อที่ไหม้เนี่ยก็จะไม่มีนะครับประการที่สามก็คือกระทะเนี่ยเป็นแบบ non-stick นะคะก็คือไม่ติดนะไม่ต้องใช้น้ำมัน ประการที่สี่ก็คือมีช่อง drain น้ำมันลงหลังจากที่น้ำมันส่วนเกินลง แล้วก็เสน่ห์ของเตาเอ่อเตาย่างอนามัยที่เรียกว่าคิมจู Korean เอ่อ healthy Gill ตัวนี้เนี่ยคือมีการกันความร้อนจากกระทะ นะครับแล้วก็มีที่ดูดควันซึ่งเดี๋ยวเราจะย่างเนี่ยเราจะทำให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นคิมจู Korean healthy Gill ตัวนี้เอ่อเคที่เลยที่ที่คิมจูเราเรียกคิม คิมจู เค เอช จี นะคะก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เพลิดเพลินกับการอาหาร เกาหลี
อันนี้เราก็จับได้
จับได้ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะแต่ร้อนๆนิดนึงนะครับแต่
อ๋อก็เป็นความปลอดภัย อืม
กันว่าถ้าเผื่อเด็กพลาดไปโดนมือไปโดนเลยเนี่ยก็อาจจะร้อนเกินไปอันนี้ยังมีกันไว้ส่วนหนึ่ง อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำน้องฝ้ายกับท่านผู้ชมให้มาดูว่าเตาระบบเตาย่างอนามัยคิมจูนั้นเป็นยังไง นะครับขั้นแรกเลยเราก็จะเปิดเตาให้ร้อนก่อนนะครับโดยปกติเตาตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ให้เนื้อสัมผัสของหน้าเตาเนี่ยร้อนเร็ว
ค่ะ
คือเราไม่ต้องรีบเปิดทิ้งไว้นาน นะครับขั้นที่สองเราก็จะลงเนื้อนะครับเนื้อที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นไก่หมักซอสที่เมื่อกี้ที่เราอยู่ในครัวที่ที่เราแนะนำการย่างเนื้อย่างแบบเกาหลีเนี่ยสไตล์เกาหลีจริงๆเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยจะไม่เหมือนกับวัฒนธรรมการย่างเนื้อของชาติอื่น
อืม
นะครับถึงต้องมีกรรไกร เพื่อจะช่วยตัดให้เนื้อเนี่ยชิ้นเล็กลงก่อนที่จะรับประทานอาหาร นะคะ
ก็คืออย่างไก่เนี่ยค่ะเป็นส่วนไหนอะคะ
ค่ะไก่จะมีสองส่วนคือเป็นส่วนอกกับส่วนน่อง นะคะซึ่งเป็นไก่หมัก marinate เป็นไก่หมัก ตอนนี้หมักตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ได้มาจาก แหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งที่เรียกว่าเกาะนามิ นามิซัมนะคะที่เกาหลี
อืม
ซึ่งที่นี่เนี่ยไก่ตัวนี้เนี่ยเป็นไก่หมักที่เป็น
ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าอย่าเชื่อถ้าไม่ได้มาชิม ที่คิมจูนะคะ ที่เมื่อกี้ไม่ได้บอกน้องฝ้ายกับท่านผู้ชมก็คือว่า พอเวลาเตาย่างที่ไม่มีเปลวไฟเนี่ย มันลดโอกาสที่จะทำให้เปลวไฟเนี่ยเข้าไปในท่อ หนึ่งก็คือคิมจูเนี่ยดูดควันขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเป็นธรรมชาติของควันว่าควันลอยขึ้น
ค่ะ
ไม่ได้ลอยลงนะครับสองก็คือว่าเตาเราเนี่ยไม่มีเปลว
อืม
เพราะฉะนั้นพอไม่มีเปลวเนี่ยโอกาสที่เปลวไฟเนี่ยจะเข้าไปในท่อที่มีน้ำมันอยู่เนี่ยมันจะลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรๆขึ้นได้
อ๋องั้นก็กินที่นี่ก็ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนจ้ะใช่
จริงๆด้วยค่ะท่านผู้ชมปัญหาหลักของการมากินปิ้งย่างก็คือควันนะคะแต่เนี่ยค่ะช่วยได้จริงๆค่ะ
อันนี้เสน่ห์ของอาหารเกาหลีนอกจากนอกจากท่านผู้ชมจะมาทานอาหารเกาหลีหรือว่าดูอาหารเกาหลีของคิมจูแล้วเนี่ยนอกจากเตาย่างอนามัยเนี่ยอาหารเกาหลีที่คิมจูเนี่ยเรายังทานคู่กับเครื่องเคียง
อืม
ไม่พูดไม่ได้
ค่ะ
นะคะที่คิมจูเนี่ยจะมีบรอกโคลีนะคะมีแตงดอง
ค่ะ
นะคะมีไชเท้าดอง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือมีกิมจินะคะ
อืม
เราเสิร์ฟไม่อั้นกับผักเครื่องเคียงเหล่านี้แล้วก็การทานอาหารย่างเนี่ยจะช่วยให้กับกระบวนการย่อยกับดูดซับเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยถ้าหากทานคู่กับกิมจิ
ค่ะดูที่น้ำจิ้มมั่งดีกว่าค่ะ
จ้ะ
น้ำจิ้มอันนี้คือมีอะไรบ้างคะ
น้ำจิ้มก็จะมีสองส่วนนะคะ
ค่ะ
เอ่อจะเป็นน้ำจิ้มพริกเต้าเจี้ยวนะคะกับน้ำจิ้มพริกแดงนะคะน้ำจิ้มสองส่วนนี้ก็จะให้รสชาติที่ต่างกันนะคะแล้วก็ในทั้งน้ำจิ้มทั้งสองส่วนเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเพลิดเพลินกับการการทานอาหารเกาหลีเพราะว่าเป็นน้ำจิ้มที่ปรุงสำเร็จมาแล้ว
ค่ะจนมาถึงตอนนี้ค่ะฝ้ายก็ขอถามหน่อยดีกว่าว่าอาหารเกาหลีเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นเทรนด์ในเมืองไทยนานหรือยังคะ
อ่าก็ตัวอาหารเกาหลีในเมืองไทยเนี่ยเข้ามาตั้งแต่หลังสงครามเกาหลีนะคะ
อืม
ก็เป็นสิบสิบปีแล้วนะคะอยู่ในบ้านเรานะคะแต่เพียงแต่ว่าตั้งแต่กระแสเกาหลีเข้ามาดังในเมืองไทยจากจากซีรีส์จากหนังต่างๆเนี่ยก็ทำให้คนไทยเนี่ยให้ความสนใจกับอาหารเกาหลีด้วยแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้คงจะพูดได้ว่าคิมจูเป็นหนึ่งในผู้ร่วมที่จะทำให้อาหารเกาหลีในเมืองไทยเนี่ยเด่นดังขึ้นเรามีร้านอาหารคิมจูที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยมากถึงสิบห้าแห่งในปัจจุบันแล้วก็ภายในสิ้นปีนี้จะถึงมากกว่ายี่สิบสาขานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเป็นอาหารเกาหลีที่อยู่ในห้างอยู่ใน Modern Trade ที่มากที่สุดในปัจจุบันครับ